สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับวงล้อสุ่มอีกแล้วนะแต่วันนี้ไม่ได้มาสุ่มแบบธรรมดาครับเพราะเราจะมาสุ่มสร้างแมปโลกก็คือขออธิบายนิดหนึ่งสุ่มสร้างแมปโลกเนี่ยคือเราจะ สุ่มของสักอย่างมาครับแล้วเราได้อะไรมาเราก็จะสร้างนะครับเราจะสุ่มจนกว่าจะสร้างได้เป็นโลกของเรานะครับโลกลอลิงนะไม่ใช่รอเรือเฮ้ยมันรอเรือหรือรอลิงวะ ไม่รู้นะก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยก่อนจะไปเริ่มเราต้องสุ่มก่อนมา ลืมตลอดมา ได้คนครับโอ้โหเปิดมาเราก็สร้างสิ่งที่โลกพินาศนะครับทุกคนมีสิ่งนี้แล้วโลกพินาศนะครับทุกคนรู้สึกไม่อยากสร้างเลยแต่เราต้องสร้างครับทุกคนมาไปเริ่มดูกันนะมาทุกคนเราก็มาเริ่มสร้างคนกันเลยเราจะสร้างคนเป็นแบบยังไงดีอะแนว 3D แล้วกันประมาณนั้นปกติอะผมจะสร้างไอ้นี่เว้ยผมจะสร้างคนแนวแบบราบนอนอะ แนวแบบ 2D ประมาณนั้นแต่รอบนี้เราจะมาสร้างแบบ 3D นะแต่ ผมว่าน่าจะแบบไม่สวยแน่นอนถ้าจะเอาคนง่ายๆนะทุกคนแบบนี้เลยง่ายสุดเดี๋ยวแบบเจอละ นี่ง่ายสุดทุกคน ได้คนมาแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปละแต่เราจะไม่มาทำแบบนี้ บ้าบอมันง่ายเกิน มาสร้างคนกันเราจะสร้างให้เหมือนไอ้นี่นะแต่เราจะไม่เหมือนไอ้นี่คือยังไงวะงงเราจะสร้างเหมือนเฉยๆแต่ไม่เหมือนนะทุกคน แบบแค่ใกล้เคียง เดี๋ยวสร้างรูเล็กๆก่อนนะ เฮ้ยมัน จะเอา เป็นไง ประมาณนี้อาจจะได้อันนี้มันเท่ากันหรือเปล่าเช็คก่อนไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าแต่ถ้าใหญ่ถ้าไม่เท่ากันก็คนนึงขายข้างนึงใหญ่ขายข้างนึงเล็กก็ไม่เป็นไรหรอก คิดแล้วโคตรขำขายข้างนึงใหญ่ขายข้างนึงเล็กขาวปกเลย โคตรขาว แล้วก็เป๊ะด้วยหมายถึงแบบเป๊ะพอดีเป๊ะประมาณนั้น มาตัวต้องใหญ่กว่านี้โอเคประมาณนี้น่าจะได้แขนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ยกลงมา นี่น่าจะประมาณนี้น่าจะได้ละเดี๋ยวขอหัวสร้างหัวก่อนหัวมันต้องทำยังไงดีอะเดี๋ยวขอออกแบบหัวก่อนหัวเหลี่ยมๆไม่น่าดีอะเอาเป็นกลมๆ หัวเราอาจจะไม่เหมือน Roblox นะทุกคนแต่อยากให้หัวมันเหมือน Roblox นะมันจะได้แบบดูเหมือนโลกของ Roblox ประมาณนั้น ไม่ได้ทุกคน เอาแบบนี้ดีกว่า ประมาณนี้น่าจะได้ทุกคนเอาหัวกลมๆไปก่อนนะยังไม่มีหน้าตา เอาไปคลิปนี้ต้องรีบทำหน่อยนึงปึ๊บประมาณนี้หัวมันดูแบบตลกกว่าหัวดูตลกอะทุกคนแต่มันก็ตลก ขยายวงกลมให้ใหญ่แบบนี้หน่อยทุกคนสรุปเอาหัว Roblox นะทุกคนสรุปทำมาทั้งหมดคือไม่ได้อะไรเอาหัว Roblox เฮ้ยนี่มันหัว Roblox หรือเลโก้ไม่เป็นไร Roblox กับเลโก้มันก็เหมือนกัน ประมาณนี้น่าจะได้ละนี่ก็สำหรับตัวคนเราก็สร้างเสร็จแล้วนะทุกคนก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยอะไรมาก แต่ก็พยายามอย่างสุดฝีมือแหละก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องแคปรูปก่อนไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปละบ๊ายบาย